อย่าไปอ้างว่าไม่มีเวลาปฏิบัตินะครับ เหมือนแม่ผมสมัยก่อนน่ะสมัยก่อนแม่ผมขายของเนาะขายก็เขาเรียกขายอะไรอ่ะขายอาหารตามสั่งอะไรพวกนี้ วันๆอยู่ก็ยุ่งกับงานมาเล่าให้ฟังตอนหลังคุยกันตอนอยู่เนี่ย บอกเมื่อก่อนไม่รู้เรื่องเลยทำแต่งานหาแต่เงิน ทุกข์ ห่วงลูกห่วงผัวห่วงอะไรเป็นหนี้เป็นสินทุกข์ จนผมกลับมาอยู่บ้านเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะสอนแม่ยังไงเนาะเพราะว่าเป็นลูกสอนไม่ได้ วิธีการของผมก็คือว่าผมก็ใช้การเปิดธรรมะให้ฟัง จาก YouTube นี่แหละผมมีคอมอยู่ เวลากินข้าวผมก็เปิดแล้ว มาทุกอาจารย์เลยว่าอาจารย์ที่ผมคัดมาหลวงปู่ชาหลวงพ่อพุทธทาสหลวงพ่อสารพัดเลยแหละที่ท่านสอนทำดีๆนะ มาเปิดมาถูกจริตแม่ผมคือหลวงพ่อจรัญทิตะธัมโม วัดอัมพวันสิงห์บุรี ท่านพูดเรื่องกฎแห่งกรรม คือแม่ผมมันเป็นแต่ว่ามีปัญญาก็พอสมควรเลยนะเป็นคนที่แบบคนซื่อคนแบบ เป็นคนแบบ เป็นพวก มีปัญญาแหละ สังเกตดูเนาะก็เปิดหลวงพ่อจรัญให้ฟังมีอยู่วันหนึ่งก็ กำลังกินข้าวอยู่อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ หลวงพ่อมีคนไปถามหลวงพ่อชาหลวงพ่อจรัญว่า อยู่บ้านน่ะทำงานทั้งวันเลยมีภาระหน้าที่ต้องหางานหาเงินหาอะไรเนี่ยไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมเลย หลวงพ่อจรัญท่านก็บอกว่าโยมอยู่บ้านโยมหายใจหรือเปล่า โยมมีเวลาหายใจไหม เราทำงานโยมไม่ได้หายใจใช่ไหมหรือว่าโยมเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานโยมไม่ได้หายใจใช่ไหม คนโยมที่ถามบอกหายใจที่เจ้าคะหายใจหายใจ อยู่บ้านก็หายใจ ท่านก็บอกว่านั่นแหละ โยมมีเวลาหายใจโยมแค่เอาสติเข้าไประลึกรู้สึกตัวในขณะที่กำลังหายใจอยู่เนี่ยนั่นแหละเขาเรียกว่าภาวนาแล้วโยมก็มีเวลาปฏิบัติธรรมแล้ว เชื่อไหมแม่ผมฟังแค่นี้แม่ผมอ๋อเลยอ้าวแกอุทานออกมาก็เล่าให้ฟังว่าอ้าวอย่างนี้ทำอะไรอยู่ก็ทำได้สิไม่จำเป็นต้องไปที่วัด เห็นไหมธรรมะมันอย่างนี้นะแค่นี้เอง แต่ <laughs> มันพร้อมอ่ะมันเปาะเดียวเลย คือ ถ้าเรียกสมัยพุทธกาลเขาเรียกว่าได้ดวงตาเห็นธรรมคือได้วิธีการแหละแล้วจิตมันพร้อมรับมันเชื่อมันปรงใจเชื่อเลยหลังจากนั้นแกก็ฝึกดูลมของแกเองผมก็เปิดธรรมะใหญ่เลย <laughs> ตอนกินข้าวก็เอาธรรมะอัดเข้าไป ว่าจะรันอย่างเดียวเลย โอ้ท่านเทศโอ้หลวงพ่อแล้วหลังแม่ผมปฏิบัติไปแล้วมันเริ่มเห็นผล จิตมันเริ่มมีกำลัง เวลาผมคุยธรรมะอะไรเงี้ยยิ่งระยะหลังยิ่งปัจจุบันยิ่งโอ้โห คุยกันรู้เรื่อง ชี้ยังไงเป็นยังไงอันนี้คือผมรู้สึกว่าผมได้ทดแทนบุญคุณแม่แหละ คือ พาแม่เนี่ยสู่เส้นทางแห่งความพ้นทุกข์ คือแกก็จะมีศีลของแกไงศีลสมาธิปัญญาอยู่ในตัวของแกเองแกฝึกดูลม แล้วก็แกก็ไม่ทำบาปเมื่อก่อนเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแกก็หยุดเลย แล้วเป็นคนมีเมตตาเป็นคนที่ความคิด ใจมันแบบมันน้อมไปทางธรรม เดี๋ยวนี้ฟังธรรมะทุกวันเลย <laughs> ตอนเช้าอ่ะ เจ๊หลวนอยู่ข้างๆบ้านก็เอาเทปเอาวิทยุที่มันมีธรรมะ ของพ่อสุรศักดิ์อ่ะ ของมหาบุญช่วยอ่ะ ตอนเช้าก็ตื่นขึ้นมาตีสี่ตีสี่ตีห้าครึ่งแกเปิดเองเลยแกฟัง แบบ ฟังแล้วก็อ๋ออ๋ออ๋อ เห็นไหม เนี่ยธรรมะมันต้องแบบไม่ต้องเยอะไง คือรู้แล้วก็ทำเลยลงมือปฏิบัติ ผลจะเกิดกับตัวคนที่ทำเองไม่ใช่เพราะว่าผมพูดผมชี้ให้แม่ผมทำหรอกแม่ผมเห็นเองรู้เองเห็นเองแล้วปฏิบัติเองผมแค่มีหน้าที่เสริม อันไหนที่แบบพอจะคุยได้ก็คุย บอกเรื่องงมงายเรื่องอะไรเงี้ยก็โอ้แกก็อ๋อเข้าใจหมดเลย เห็นไหมธรรมะคุณเจ้าเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ๆแล้วมันรู้หรอกมันต้องมีบุคคลเวลาและสถานที่ นะครับมันไม่ใช่ว่าเราไปนั่งฟังแล้วเราจะรู้เรื่อง ถ้ามันไม่ถึงเวลามันก็ไม่รู้นะมันก็แค่ได้ยินได้ฟัง นอกจากจิตมันพร้อมแหละมันสะสมมาประสบการณ์มาพร้อมแหละศีลมันสมควรแล้ว ศีลกับสมาธิมันมีกำลังพอแล้วพอเราฟังครูบาอาจารย์ฟังธรรมะพระเจ้าเนี่ยมันเหมือนดอกบัวที่มันโผล่พ้นน้ำอ่ะ พอเจอแสงแดดมันบานเลย ไม่ใช่เราบรรลุธรรมหรอกแต่เรารู้วิธีการ ที่จะเดินทางไปสู่ความพ้นทุกข์อย่างผม